ละครสั้นเรื่องน้องดื้อมากๆไปรับชมกันเลย กว่าจะเรียนเสร็จนะโมเดล เหนื่อยมากไหนต้องมารับน้องอีก เฮ้ย เหนื่อยจริงๆเลย ป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปกัน เฮ้ย น้องจะไม่ดื้ออีกใช่ไหมเนี่ย นั่นสิพี่ ไปหา น้องก่อนละกันวันนี้เรามาช้าเกินไปหรือเปล่าเนี่ย หรือเรามาเร็วกว่าใคร เราว่าเราน่าจะมาช้ากว่าใครนะเพราะเมื่อกี้ เพราะมันโล่งมากเลยไม่มีใครมาเล่นอะไรเลย นี่น้อง พี่มารับแล้ว ยังไม่กลับได้ไหม พี่กลับไปก่อนเลย หนูกำลังเต้นมันๆอยู่นะอาจจะเจ อาจเจ อาจเจมากันเนาะ ไหนๆลองร้องเพลง ฟ้ารักพ่อให้ฟังหน่อยสิ เก อ่อนทั้งวันยังไหวไม่แดดลิงไม้ชูกัดแดดดีหมดใจเลยที่ไฟ บอกรักจริงไม่ได้หลอกใครอยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยเงินในบัญชีไม่พอใช้พ่อโอนในฟ้าหน่อยได้ไหมเลยอยากเลย รถคันใหม่นะกานะกานะฟ้ารักพ่อ โอ้ย ลองได้ เยี่ยมมากเลย ไปฟังละ ลองได้เยี่ยมจริงๆ เพื่อนคนอื่นเขาก็กลับบ้านกันหมดแล้วเหลือแค่น้องเรานี่แหละ เน่กลับบ้านได้แล้วอย่ามัวแต่เต้นเดี๋ยวพี่โดนแม่ด่าอีก ไม่เอาไม่เอาไม่เอา หนูจะทำช้าๆเพราะหนูจะโกหกแม่ว่าพี่สองคนอะไปซื้อไอติมกิน เน่เธอนี่ชั่วร้ายเนี่ย ถ้าบอกนะฉันจะ ไม่มารับเธอ ไม่ต้องการ เพราะฉันอยากให้แม่ฉันมารับ หนูเปลี่ยนใจละหนูขอแวะร้านของเล่นได้ไหม ไว้ ฉันไม่มีตังค์ฉันมีตังค์อยู่500 บาทนี่คือค่าขนมของฉันทั้งปี พี่เถอะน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 ะ เออทั้งเดือนสินะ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 พี่นะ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  ไม่ได้นี่มันเงินฉันถ้าฉันเอาเงินที่ไหนถ้าฉันเอาเงินที่ไหนซื้อขนมซื้อข้าวกินล่ะ แม่ก็ขอพี่สิเอ๊ะพี่ก็ขอแม่สิ โอ้ยแม่ฉันไม่ให้หรอกเธอไปซื้อเองไม่เลยไม่เอาแล้ว ฟ้องแม่แน่ฟ้องอะไรเดี๋ยวฉันก็ฟ้องได้ เดี๋ยวพวกเรากลับบ้านก่อนแล้วกัน พี่รอด้วยชี ไม่รอหรอกรอด้วยชี ไม่อยากเลยอะ ไม่รอหรอก เร็วๆรีบวิ่งเรารีบหนีน้องกัน โอเคพี่ <laughs> จู รอด้วย ไม่อยากไปเองช่วยไม่ได้นะ วิ่งตามเร็วๆเซอย่าช้า ไป อย่าช้านะ ถึงบ้านแล้ว เข้าบ้านไปก่อนดีกว่า ไปนั่ง เหนื่อยอะเหนื่อยจริงๆเลย โอ๊ย ฉันบอกแล้วไง พี่บอกแล้วไงว่าอย่าดื้อเข้าใจไหม เหนื่อย พี่ไม่ช่วยหรอก โอ้พี่ใจร้ายอ่ะ หนูอ่ะเป็นคนน่ารักชอบเต้นระบำชาวเกาะ ไพเราะสงอเหตุผล นี่ซนสิ อย่าไปทำแบบนั้นเดี๋ยวผ้าม่านแม่ก็พัง แล้วไง พี่ก็รับผิดชอบเองนะ หนูไม่เกี่ย หนูหยุดใต้โต๊ะได้ด้วย ไปอาบน้ำเร็ว ไม่ ไปอาบน้ำ ไม่ ไป ไม่ ไม่ดื้ออย่างนี้ ไม่ดื้ออย่างนี้ฮะ ไปอาบน้ำ ไม่ ไป ไปดีๆเหรอ ไปดีๆไหม ก็ได้ เฟ ปังกิสตา ปังเกสตา ทำไมเป็นเลือกชุดอยู่นานจัง เดี๋ยวไปดูเองพี่ ทำไมนานจัง ต้องมีอะไรแน่ๆ นี่ โอ๊ย อะไรเนี่ย บอกให้ไปอาบน้ำ เอามานี่เลยนะ ไม่ให้ ไม่ให้ ไม่ใช่ของพี่ไง แต่หนูก็ไม่ควรมาทำแบบนี้ พี่ไล่ให้ไปอาบน้ำทำไมไม่ไป ฮะ เอามา ไม่ เอามา พี่จะฟ้องแม่นะ ค่ะ ไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวนี้นะ ฉันจะดู จะไปอาบน้ำแล้ว อาบน้ำ เย็นสบายเล่นน้ำดีกว่า เล่นสบู่ดีกว่า กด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 ให้เป็นสลามเลย ยืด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  หนูชักจะไม่ไหวละน่าจะไปเล่นในห้องน้ำอีก ทำไม พี่ชักจะไม่ไหวแล้วนะ จะดื้ออะไรแบบนี้ นี่แน่